ตอน การแพ้ยา
คุณป้าเชิญช่องรับยาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้ามีประวัติแพ้ยา สมุนไพร หรืออาหารอะไรบ้างไหมคะ
เอ มันชื่อยาอะไรนะ นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก เหมือนป้าจะเคยแพ้ยาอะไรสักอย่างนี่แหละ อะไรนะ
เวลาที่เราแพ้ยาอะไรเนี่ย มันก็จะมีอาการต่างๆ เช่น เป็นผื่นแดง เป็นผื่นตุ่มน้ำ มีอาการบวม เจ็บตา เจ็บปาก แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก
ไม่รู้สิ ช่างมันเถอะ ฮะ อะไรกันเนี่ย ตายแล้ว ฉันเป็นอะไรเนี่ย
เวลาที่เราแพ้ยาอะไรเนี่ย มันก็จะมีอาการต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากการแพ้ยาซ้ำ เราควรรู้ถึงข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ที่มีประวัติแพ้ยานะคะ การแพ้ยาสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ทั้งผู้ที่ได้รับยาเป็นครั้งแรก หรือจะเคยได้รับยามาก่อนแล้วก็ตาม การแพ้ยาอาจมีอาการเพียงเล็กน้อย หรือรุนแรงจนถึงชีวิต ดังนั้นเพื่อลดโอกาสและความรุนแรงในการแพ้ยา จึงควรปฏิบัติอย่างนี้นะคะ ถ้าเคยแพ้ยา 1. ควรจดจำชื่อยาและอาการที่ท่านแพ้ 2. แสดงบัตรแพ้ยา หรือแจ้งชื่อยาที่แพ้ แก่แพทย์และเภสัชกรทุกครั้ง ถ้าใช้ยาแล้วมีผื่นคันตามตัว ปากบวม เปลือกตาบวม เจ็บผิวหนัง หรืออาการอื่นๆที่ไม่แน่ใจ ควรหยุดยาที่สงสัยและนำยาไปปรึกษาแพทย์ อย่าลืมนะคะ การแพ้ยาเป็นสิ่งที่อาจหลีกเลี่ยง หรือทำให้ความรุนแรงลดลงได้ เพื่อความปลอดภัยของท่าน ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการโรงพยาบาลส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผล